นี่ค่ะมามี <laughs> เวอร์มาก <laughs> ทำไมหนูถึงโดนน่ะ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นคะ คิดถึงใช่ไหมล่ะ ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าหนูติดเงา ใช่ไหม มีคนบอกว่าไอจีหนูติดเงา มีใครไปดูแอนิเมะแล้วบ้าง มันชื่อว่าอะไรนะ มหากาพย์สักอย่าง คือไม่เคย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคย ไม่ค่อยมาไลฟ์ในไอจีแล้วพอ มาไลฟ์ปุ๊บแล้วแบบ หืม หืม อืม เออมันคนละไวป์ไปเลยเนาะ เอย ขำอะไร โห มีคนยังไม่นอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Have a good night.
คือคือหนูอยากเล่นฟิลเตอร์ไง <laughs> มันชื่อเรื่องอะไรอ่ะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ไม่ได้เอา อีกอันนึงมา อันนี้มาเล่นยังไงอ่ะ ถึงถึง เมียวเมียว มาเมอยังไม่นอนเหรอ เฮ้ยมาเมอยังไม่นอนเหรอ โดนแน่ เดี๋ยวไปบอกใครอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครว่ามาเมอยังไม่นอน <laughs> มาเมอพูดไม่เก่งแต่ว่าพิมพ์เก่งมาก <laughs> มาเค้งเค้งมาโอเอไหม มาโอเอไหม พรุ่งนี้วันเสาร์เราจะไปโซนที่ไหนอะลูก ทะเลจะหวานยังไงให้ดูรูปที่สองของน้องนะคะ อืม <laughs> ชอบมาก อุ๊ย หัวหมิ่ง ชอบมากไอ้หนู ทะเลแสนหวานคืออะไร คือรูปที่สอง คอจัก พรุ่งนี้จะไปวิ่งเล่น ใจอุ่นยายเหรอ อย่าซนนะ อย่าซนนะแต่ว่าไปตกคนมาให้เยอะไปตกคนมาเยอะนะลูก ชีซอซอ เมื่อกี้ฉันบอกว่าเธอโยคะอินคา มันไม่มีรูปแล้วอะ <laughs> เราถ่ายกันน้อยมาก ชินจัง มามาไม่สนค่ะตอนนั้นมามี อืม หนูซนไปเถอะ เดี๋ยวตำรวจลงเอง <laughs> ส่วนมีจะยิ้มอย่างเดียว เสื้อบอลใครคิดคะ จำไม่ได้ว่าใครอ่ะ มิ้นปะ คือตอนแรกอ่ะ ชวนคนอื่นแต่งอีกแบบหนึ่งแต่ว่าหาชุดไม่ทันกัน หนูก็เลยใส่เป็นทีมเลยฟุตบอล เมิร์ฟเริ่มขนลุกแล้ว ไปนอนไหมเมิร์ฟเมิร์ฟตีลังกาสนุกไหมคะ ฮะ หนูไม่ได้ตีลังกา หนูไม่ได้ตีลังกา หนูเป็นผู้ชมที่ดี นั่งขำอย่างเดียว เมิร์ฟเห็นมีใส่หน้ากากเมิร์ฟด้วย <laughs> หนูรู้ปะหนูรู้หรือเปล่าว่ามีหัวหน้าด้อมเลยนะ หัวหน้าด้อมเขาเดินออกมาร้องเพลงนะลูก เพราะไหมคะ หนูได้แอบฟังหรือยัง ทาปากยังไง หนูทาตรงนี้ ไม่ <laughs> ได้ทาปาก ไม่ได้ทาปาก ทาข้างหน้าแล้วมันก็ดูเหมือนทาปากไปได้ไง มันทาปากไม่ได้ ใครคออ่อนสุดนะ ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ค่ะ เยอะพอตัวเลย <laughs> เยอะพอสมควร แต่หนึ่งในนั้นก็มีอยู่แล้วแหละหมูเด้ง พี่มิวนอนกี่ทุ่มคะ อีกสักแป๊บน่าจะนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าจะดูอนิเมะอีกสักนิดนึง เพราะว่าอยากตามให้ทัน หมูเด้งบอกว่าปีหน้าเตรียม ปีนี้เขาก็พูดอย่างนี้ ปีที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้ คือจริงปะ อยากพูดมากเลยอะตอนเนี้ย อยากพูดมากแต่ว่า คือถ้าเราพูดคนเดียวมันจะไม่สนุกไง มันต้องมีคนที่แบบ ฝ่ายตรงข้ามอะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ คนคัดค้าน มันอยู่ในศาล เราจะไลฟ์นี้เราจะไม่มีการเผาอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ เราต้องให้โอกาสอีกฝ่ายมาคัดค้าน พี่น้องบอลข้างล่างเตียงนะครับ ประมาณสองกับสองครึ่งนะคะจำไม่ได้เหมือนกัน เอาจริงป่ะนี่นี่ไม่ค่อยรู้จักทีมบอลเลยแต่ว่าเห็นเขาแบบ ฝากเขาซื้อมา ไม่ไม่ค่อยรู้เลย เอางี้นะแบบ ทุกคนคือ ลูกชายหาดมิวเลิฟเคยมีไปแล้วไง เราก็เลยไปหามุมอื่นกันบ้าง เปลี่ยนมุมบ้างกลัวแบบโดนกลัวจะเบื่อกัน น้องบอกพี่จ้องพี่มีอะไรคะค้านไหมคะ พี่จ้อง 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 <laughs> ไม่เอาถึงบอกว่าเราจะไม่พูดตอนนี้ไงถึงบอกว่าต้องมีเขาก่อน ไม่งั้นเราจะกลายแบบว่าเราใส่ร้ายเขา แม่ หนูอยากพูดมากว่าลูกใครที่มอมที่จะมอมหนู ใจเย็นนะคะ อย่าหลอกถามเด็ดขาด เธอบอกแล้วว่าต้องมีคู่กรณี เราจะไม่โบยใคร น้องน่าจะนอนแล้วปะไม่แน่ใจค่ะ เห็นอยู่กับแก๊งทีมบอลสนุกค่ะทุกคนดู energy เยอะมาก เพราะว่าบางคนก็แบบอย่างน้องมินไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เจอกัน น้องก็เออมี energy อีกแบบหนึ่ง ฮัลโหลแองจี้ หรือควรจะเป็นแจงจี้ดี ตลกอะเมื่อวานพี่แจนบอกว่า เธอต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ นี่แองจี้ไปเลย เราได้เต้นด้วยกันหนึ่งแมตช์แต่ว่าไม่ได้มีใครถ่ายเพราะว่าไม่ได้ตั้งไม่ได้คิดจะเต้น แต่เพลงมันมาพอดี <laughs> แองจี้ แองจี้มาจากไหน แองจี้คือพี่จี เออถ้าแองจี้มันแบบ มันจะไม่เข้ากับชื่อบ้านหรือจะเป็นแจง แจงจี้ <laughs> ตอนนั้นมันนึกออกในชื่อนั้นน่ะ ก็เลยเรียกแองจี้ซะเลย <laughs> แก๊งหมูเด้งเป็นยังไงบ้างคะ เท่าที่จำได้ก็คือ น้องตู พี่มิวทำไมไม่เต้นนะ <laughs> เออ เอ็นดูอะส่วนไอวิวก็คือ entertain ตัวเอง น้องพรีมก็เหมือนจะมาขอลูกอม ลูกอมแตงโม ส่วนเลิฟรัก ตามนั้น ไม่ได้ถ่ายค่ะ เคยถ่ายด้วยกันเมื่อประมาณ ปีสองปีที่แล้วปะเอ๊ะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วไปไหนนะจำไม่ได้อะแต่เคยถ่ายด้วยกันแล้วค่ะ เราเคยถ่ายด้วยกันแล้ว รู้สึกไงตอนชงน้ำตาลฟิล์มได้เอาจริงปะ คือ พอมีกล้องไงพอรู้ว่าจะถ่ายก็คือทำเอามาทำมาเป็นแบบแก้มชนกันแต่พอแบบไม่มีกล้องปุ๊บ เหมือนจะมีมันจะมีใน X อยู่ อืมนอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย ตาพี่มิ้วดูไม่ไหวแล้วล่าสุด เอาจริงตาหนูเป็นอย่างนี้ <laughs> ตาหนูจะดูง่วงๆนิดนึง เป็นคนตาง่วงค่ะ ฝันดีนะบ๊อบบ๊อบรีบนอนนะคะ พรุ่งนี้ไปโซนที่ไหนก็ระวังตัวนะ เอมี่บอนนี่อยู่ในงานไหมเหมือนสองคนนั้นจะตัวติดกันอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด พี่ดวนยกแก้วกับหนูไหมคะ เรามายกเวทกันบ้างไหม มีคนจะมอมเด็กเล็ก เฮ้ย จ้ะ หมามีไม่ดุ หมามีเออมีไม่ดุแต่หมามีไม่แน่ <laughs> หนูอยากรู้ว่ามันติดเงามันเกิดจากอะไรอะ สวีทดีมค่ะ ไปแล้วดีกว่า ไลฟ์มากี่นาทีแล้วอะ แค่อยากเอาหน้ามาให้ทุกคนเห็น ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปดูการ์ตูนกัน บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝันดีนะคะ Good night.